เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
เป็นว่ะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่ค่อยเห็นบ่อยครั้งนะที่ swoosh มันจะมาซ้อนกันถึง3อันอย่างนี้นะ
เออ เออ ใช่ครับก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์
ครับ
ที่แหวกแนว เข้าท่าเลย
จริงเป็น Phantom ที่ผมว่าความรู้สึกผมคือถุงมันสวยที่สุดแล้ว สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับพี่ เป็นไงวันนี้พี่ซันไม่อยู่
มาทำอะไรเนี่ย
มาแทนพี่ซันพี่ซันไม่อยู่ติดภารกิจสำคัญด้วย
อ๋อ เหรอ ไปไหน
ไปนี่อยู่ไปอะไรสักอย่างหนึ่งแหละติดภารกิจวันนี้มาแทนพี่ซัน
อืม
ใช่แล้วก็ไม่รู้จะแทนตลอดไปหรือเปล่าหรือจะแค่เทปเดียว
ลองดูวันนี้เดี๋ยววันนี้มาเป็นทดสอบนะให้โบ๊ทมาสอบผ่านหรือเปล่าว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ทดสอบ
มานั่งเนี่ยเออ
เขินนะปกติไม่ได้นั่งนี้นะปกติจะไปเมื่อก่อนที่เป็นอลิบูทรูมอยู่ตรงนู้น่
ใช
ตอนหลังๆมาเป็นพี่ซันกับพี่โย
ครับ
แล้วก็ผมกลับมาบอกเลยว่าพิเศษกว่าทุกครั้งแน่นอนพี่โย
ครับ วันนี้เจ้าตัวอะไรมา
เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยมันคือรองเท้า3มิติ
อ่า อ่า
อยากดูเลยไหม
ไม่
ไม่ดูดูเลยดิอ่ะเริ่มเลยดีกว่ามา
<laughs> ดูดูดู ดูดู
จริงๆเนี่ยมันเปิดตัวไปแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยที่เรา
อ่าพี่
on air ไปเนี่ยพี่โยเป็นวันแรกที่เราขายทุกสาขาด้วยวันนี้เลย
ครับ อืม
ใช่ครับ เปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นตัว Nike 3D นั่นเองนะครับพี่โยนี่ ขูย
แค่ถุงก็
เท่นะ
เท่แล้วอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูถุงตอนนี้ดูเจ้าตัวมันก่อน
ครับ ได้ ฝั่งพี่โยเนี่ยจะเป็นตัวข้อสั้น
อ่า
ฝั่งผมเนี่ยจะเป็นตัวข้อยาว
ครับ
นี่ของนี่เพิ่งถึงเราสดๆร้อนๆเลยนะพี่
ครับ
ส่งตรงมาจากนู่นเลย Nike.com เลย Nike ใหญ่เลย
ไนกี้อเมริกาเลย
ใช่มาเริ่มรีวิวเลยดีกว่า
เออเว้ย
โหเป็นไงพี่โยแบบแรก
เออ
ถ้าผมจำได้ครั้งที่แล้ว
ครับ ครับ
Phantom เนี่ยมันจะออกตัวพิเศษมาตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่2 ครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณปลายตุลาปีที่แล้วมันเป็นตัว
อืม
Scorpion ที่เป็นแมงป่อง
อ๋อสีเงินเงินนะอ่าอ่าอ่า
ใช่แล้วก็อันนี้เนี่ยเหมือนเป็นตัวที่
ครับ
2แล้วนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็น
อืมอืม
signature แล้วกันสีพิเศษของ Phantom GT
อืมอืม ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมมาเหมือนเดิมเลยมาตัวหุ้มข้อแล้วก็ตัวข้อสั้น
อืมอืมอืม ครับ
นะครับผม เป็นไงกราฟิกพี่โอ
ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ที่เห็นตอน คือเห็นในรูปก่อนแหละแต่
ครับ
ตั้งแต่เห็นในรูปแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยไนกี้แม่งกำลังจะทำอะไรวะเนี่ยเออ
ตอนนั้นมีรูปหลุดออกมา
เพราะว่าอะไรวะเพราะดู swoosh ดิ
ครับ
เขาเอามาเรียงกัน
มันมีที่มาที่ไปมี inspiration
เออ มีเอามาเรียงกันสามอันซึ่งแบบ เป็นอะไรที่แบบ เออคนทำงานดีไซน์เอาโลโก้มาเรียงสามอันนี้ เจ๋งมากนะ
แล้วก็จริงๆเนี่ย
แหวกแนวมากนะ
ไม่ค่อยเห็นบ่อยครั้งนะที่ swoosh มันจะมาซ้อนกันถึง3อันอย่างนี้นะพี่โยปกติจะเป็นแค่อันเดียวแล้วแบบกลับด้านอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มาถึง2
เออ เออ ใช่
3สีเลยแล้วก็ 3 แบบ
นะฮะแล้วก็กราฟิกเนี่ยก็เป็น ไอเนี่ยเหมือนเราเล่นตอนเด็กอะไอแว่นแดงข้างน้ำเงินข้างอะเออแว่นสามมิติอะใช่ไหมฮะ
มิติเวลาดูหนังใช่ไหมแล้วจะเป็นแบบใส่แว่นอะไรเหมือนแบบสามมิติขึ้นมา
เออ ใช่ อืมอืม ก็เป็นกราฟิกที่เขียนคำว่าอะไรนะ Phantom อ่ะ
มัน มี Phantom แล้วก็มี skill นะครับแล้วก็มี Nikefootball
อ่า ซ้อนกัน
ใช่ครับจริงๆเนี่ยโลโก้แล้วก็ลายกราฟิกเนี่ยเขามี inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจเนี่ยมันคือ
นะครับ ครับ อืม อืม
โลโก้แบบ3มิตินั่นแหละซึ่ง 3มิติเนี่ยมันสื่อถึงคนที่ใส่
อืม
PhantomGT เนี่ยมีทั้งหมดหลักๆเนี่ยมีจะมี skill ทั้งหมด3ข้อเลย
อืม
มันก็ล้อไปกับกราฟิกเขานะครับก็1เนี่ยมันคือความแม่นยำนะฮะแล้วก็สัญชาตญาณความแม่นยำสัญชาตญาณนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นที่เร้าใจ3 ข้อหลักๆของมัน
อืม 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 ครับครับก็เลยเอาเจ้าสีเนี่ยมาแทนนะมีสีเหลืองนี่ออกสีอะไรชมพูไหมเฉดชมพูหน่อย
นี่ฮะ ชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับผม3 มิติ3ข้อหลักๆเลย
แล้วก็ฟ้า นะฮะ เท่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 นะครับ
จริงๆผมอยากรู้ว่าถ้ามีแว่น3มิติเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยผมว่ามันจะเหมือนหนังนะเหมือนไหม
เออ มันแน่ ที่มันจะ ที่มันจะลอยมานะเออเออเออไอหนังทีดีเลยนะเออไม่แน่นะ
อาจจะแบบอยู่บนหน้าเราอะอะไรก็ได้นะยิง ใช่ น่าลอง
ไม่แน่นะ
ดูนะครับ
ในกล่องมีให้ไหม
ไม่มีนี่ในกล่องเขามีเป็นตัวนี้มาพี่โอ
ไอพี่ว่าไอตัวเนี้ย
ผมแกะเลยแกะ
ดูได้ไอแกะได้เหรอ
ไม่รู้แกะแล้วไม่รู้แกะแล้ว
พี่ไม่เกี่ยวนะ
แกะหยาบหยาบด้วย
<laughs> แกะมันถูกทางดิไอ้ก็เอาด้านใหญ่ๆออกเดี๋ยวมันหักโบอส
แกะแล้ว นี่ได้แล้วนี่
เออพี่ว่าเนี้ยดูได้
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยอันนี้นี่คือความรู้ใหม่นะ
ต้องเอาแดงน้ำเงินนะมึงเอาคนละข้างดิ
นี่เหรอ
นี่ทำให้ดู
ไม่เป็น ของพี่โยก็มี
ของพี่ก็มีเหรอ
หมดมีทุกกล่องพี่ ไหนของผมมาดูสีเขียวหน่อย
แต่ไม่รู้ว่าข้างไหนนะ
ใช่ปะเนี่ยพี่โย
ปวดหัว
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยครับปกตินะครับไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
เป็นว่ะ
จริงเหรอเฮ้ยเรื่องจริงปะเนี่ยพี่
จริง จริงจริงจริง
Amazing เลยนะ
จริง
อันนี้นี่ผมบอกก่อนนะอันนี้คือความรู้ใหม่นะครับอันนี้ไม่มีข้อมูลมาก่อน
จริง
ไม่มีข้อมูลมาก่อนเลยว่ามันจะทำอย่างนี้ได้
จริง Phantom เนี่ยมันเขียนเลย
คือเห็นชัดเลยฮะ
อ่ะฮะตัวหนังสือมันจะชัดขึ้น
จริงดิ
ใช่ครับเนี่ยเออมันจะชัดขึ้นเลยมันจะลอยขึ้นมามันจะชัดขึ้นเลย
อ๋อนี่คือวิธีการใช้ของเขาเหรอ
มันจะชัดขึ้นครับแต่ไม่แน่ใจว่าสี ถ้าจะดูสีถ้าจะดูคำว่าเออนี่ไง
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าจะดูคำว่า
เล่นบ้างสิสนุกอยู่คนเดียวเลย
มันมีคำว่านะ Phantom กับ skin ใช่
มี skill แล้วก็มี
เออ
Nike Football
เออต้องเปลี่ยนสีอะต้องเปลี่ยนสีสลับไป
อ๋อสมมุติถ้าเกิดเราจะดูคำว่า skill ใช่ไหม
เออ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 ต้องเปลี่ยนสีจับคู่สีเอา
อันนี้คือสองใช่ไหม
เฮ้ยเจ๋ง โอ้ปวดหัว
ไม่มีนะ
เฮ้ยแต่กูเห็น
มั่วซั่วมาก
ไม่มั่วไม่มั่ว
มั่วซั่วมาก
จริง จริงจริง จริง จริงๆ
จริงไหมเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรความรู้ใหม่เราก็ไม่เคยลองเหมือนกันครั้งแรก
เฮ้ยมัน
เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไอ้นี่มันใช้ยังไงมันทำยังไง
คือถ้าดูจากตรงนี้นะฮะมันจะเป็นตัวหนังสือทับทับทับกัน หลายๆสีคือแต่ละคำอ่ะก็จะใช้สีของมันอย่างเช่นคำว่า Phantom อ่ะก็จะเป็นสีหนึ่ง
มันซ้อนกันอยู่นะ
Skin ก็จะเป็นสีหนึ่ง
Nikefootball
Nikefootball ด้วยใช่ไหม
สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองนี่ไงนี่ไง Nikefootball นี่ไม่รู้แบรนด์ก็ไม่รู้อ้าว
ไปลองเล่นกันที่บ้านไปลองเล่นกันที่บ้าน
แบรนด์ก็ไม่รู้เหมือนกันเราเพิ่งรู้นี่แหละรู้สดๆเลยเพิ่งมารีวิวตรงนี้
แต่ คนที่มีบุญบารมีเท่านั้นแหละถึงจะเห็น จิตใจหยาบช้าก็จะไม่เห็นอุ้ย หายแล้วโอเค
เออเจ๋งเจ๋งนี่เพิ่งรู้นะ
นะครับถือว่าเป็นกิมมิคที่เขาให้มาในกล่องนะครับเจ้าตัวนี้
ใช่ครับผมความรู้ใหม่ด้วย
มันเป็นอะคริลิก ผมว่า
เท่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 ก็
เอาไปเล่นกัน
เหมือนเดิมนะฮะก็มาด้วย
ครับ
Limited เป็น Limited Collection ของ Nike เขานะเป็นเรียกได้ว่าเป็น
ครับ อืม
Limited มันคือตัวที่ 2 แล้วกันหลังจากต่อเนื่องมาจาก
อืม
Scorpion
ครับ
นะครับแล้วก็กราฟิกเนี่ยพี่โยมนี้ก็คือจะเหมือนกับ
อืม
Scorpion เลย ตอนนั้นมันเป็นสีเหลือง
อืมอืม
อันนี้ก็ปรับใช้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินกับสีเงินเงินด้วย
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็พื้นเพลินเนี่ยยังคงเป็น PhantomGT ตัวแรกเหมือนเดิมเลย
อืมอืม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับด้วยแง่ของดีไซน์เนี่ยดูจากภายนอกอะ
ครับผม
ก็รู้สึกถึงผู้หญิงก็ใส่ได้นะถ้าเป็นนักบอลผู้หญิงอะไรนะมันไม่ใช่เป็นลายที่ดุดันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับหวาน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 
เป็นสีเป็น Pantone แบบสีแบบ น่ารักดีนะฮะก็สามารถใส่ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องให้อะไรมาบ้าง
มีที่สองพระนะอันนี้
นะครับ มีที่ส่องพระแล้ว อันนี้ไม่มีโดนขโมยไปเนี่ย
มีถุง เฮ้ยเขามีสองอันนะ
มันอยู่อันนี้ดิ
เอาเหรอโอ้ยนึกว่าแถมมาสองอัน
ก็มีถุงถุงสวย ทีเนี้ยส่องถุงก็จะเห็นได้ชัดกว่าเดิม
นี่
นะฮะ
สวยมากถุง
ถุงสวย
สวยมาก
เขาท่าเลย
จริงเป็น Phantom ที่ผมว่าความรู้สึกผมคือถุงมันสวยที่สุดแล้ว
เดี๋ยว
ปกติมันมีซิปไหมอันนี้ไม่เคยเอามาแกะเล่นดูนะ
ม
อันนี้มันมีซิปีนะอ๋อมีซิปด้วยใช่ไหม
ข้างในมีไว้ใส่พวก
กางเกงใน
สบู่ยาสีฟัน ต้องบอกถึงขนาดนี้ปะ เอาไว้ใส่อุปกรณ์จะอยากใส่อะไรก็ใส่เถอะหนับแข้งอะไรเงี้ย
match กัน match กับรองเท้านะครับผม
นะฮะสวยดีสวยดี
สวยมากสวยมากก็เรียกได้ว่าเป็น Phantom อีกผมมองได้ว่ามันคือสีที่สวยที่สุดที่เคยที่ทำ
ครับ
Phantom มาของปีนี้ตัวนี้ผมให้สวยที่สุดเลย
อืม
นะแล้วก็เป็นตัวที่น่าจับจองแล้วก็เป็นเจ้าของมาก
คนชอบนะ
แล้วก็ของแถมเขาเนี่ยมันพิเศษตรง เรายังไม่รู้ว่าใครรู้เขาช่วยบอกหน่อย <laughs> ว่ามันใช้ยังไงหรือว่าใช้แค่แบบติดเท่ๆหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่เราเอามาลองส่องเล่นดูว่า
ก็ซื้อไปลองเล่นดู มันเอาไว้ส่องอ่ะเชื่อผมมันเอาไว้ส่องแน่นอน
ใช่ป่ะ
นะฮะก็ไปลองใครซื้อไปแล้วก็เอามาเล่าไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะ
ได้ว่ามันใช้ยังไง
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์
ครับ
ที่แหวกแนวแล้วก็
ใช่
เซอร์ไพรส์อะว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยคิดกิมมิคแต่อยากให้มาเล่นกันนะฮะรองเท้าก็นอกจากการใช้งานการเตะบอลแล้วก็จะมีอะไรลูกเล่นอะไรพวกนี้มาทำให้
ครับ ครับผม
ไม่เบื่อกัน
ใช่นะครับผมก็
นะครับผม
Made in เวียดนามตัวนี้ Made in เวียดนามทั้งสองคู่เลยตัวข้อยาวแล้วก็ข้อสั้น
ครับเทคโนโลยีก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยนะครับผมใช่ก็มี Generative Texture แล้วกันเรียกว่าผิวสัมผัสเนี่ยมันคือ
ใส่ครบ นะครับ อืมอืมอืม
3 มิติอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เคลือบไปด้วยเทคโนโลยี ACC
ครับ
Collision Control ก็เล่นได้ทุกสภาพอากาศเลย ฝนตกแดดออกอะไรเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเล่นได้ครบทุกสภาพสนามเลยนะครับเหมือนเดิมเลยเทคโนโลยีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับชุดพื้นก็ยังคงเป็น
อืม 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 ครับ อืม
PhantomGT อยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม ราคาล่ะ
ราคาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าพิเศษ
อืม
คอลเลคชันนี้เนี่ยมันคือเท่ากัน
อืม อ
9,400 บาท
ืมทั้งตัว หุ้มข้อแล้วไม่หุ้มข้อเท่ากัน
ครับผม ครับ 9,400 บาทเท่ากันนะฮะก็วันนี้เนี่ยพี่โยวางจำหน่ายวันแรก
อืม ครับ
ทุกสาขาเลย
อืม
นะครับผมแล้วก็ช่องทางออนไลน์ Arifootball Store ด้วย
อืม
นะครับผม
อาลีขับด้วย
ใช่แอปพลิเคชันก็เข้าไปดูได้นี่น่าจะมีอัปเดตแล้วนะครับข่าวสารเนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยเด้งขึ้นไปหน้าแอปแล้วเข้าไปดูได้
ไปเล่นกัน อืม อืม ก็มีขายหน้าร้านด้วยมีไหม
นี่ครับทุกสาขาเลย
เรามาลองกันอ๋อทุกสาขาเลย
ใช่ครับผม
นะครับโอเคง่ายๆไปลองสวมใส่ดูลองเล่นในนี้ด้วย
มันคืออะไร
<laughs> ยืมพนักงานมาเล่นนะบอกพนักงานแล้ววันนี้ก็ขอบคุณน้องโบ๊ทมากถือว่าสอบผ่านนะ
ผ่านไหม
พี่ให้เต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เต็มเลยอาจ
เทปหน้าพี่ซันมา
จะต้องแทนได้แทนตัวแทนอาจจะแทนได้
แถมได้เลยเหรอโอ้โหมันจะยอดมันจะตกไปดิ
<laughs> แล้วว่าโอเคเดี๋ยว
ตัวหน้าเป็นอะไรต้องบอกว่าพิเศษแน่นอน
คราวหน้า อะไรมันเป็นอะไร
อุบอิบไปเลยพิเศษไม่แพ้ตัวนี้
อุบอิบ
อุบแบบนี่แบบความลับความลับ อย่าแซวดิ
<laughs>
พิเศษไม่แพ้ตัวนี้ผมบอกแล้วเลยพิเศษมากๆอ่ะเป็นอีกตัวหนึ่งที่
ค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหน
3 ขีด เร็วๆนี้แหละเผลอๆเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยวันสองวันเนี่ยออนแน่นอนมันเป็นตัวที่พิเศษมาก
แล้วตรงนี้ต้องมีแขกรับเชิญอะไรพิเศษมีอะไร
ๆมีด้วยแขกรับเชิญเราเป็น alligator ของเราติดตามเลยนะครับผมบอกก่อนแล้วก็พี่ซันชิโร่ก็กลับมา
โอเค ครับ
หรือเปล่า
มันอันตรายอ่ะตอนนี้จะเพิ่งกลับเลยดูไทม์ไลน์แล้ว
ทำลายไม่โอเคนะ
หนักมาก
น่ากลัวนะ
น่ากลัวน่ากลัวช่วงนี้
ตอนนี้ช่วงนี้ ห่างๆกันไปก่อน
นะฮะ
โอเคครับพี่โยสำหรับวันนี้เดี๋ยวฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับมีให้เลือกทั้งข้อสั้นแล้วก็ข้อยาวเลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่พิเศษมากๆสำหรับ
ครับ
PhantomGT นะครับผม
นี่ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนอันนี้นะ
ครับผม ขอบคุณครับ